ประกาศลาออกจากวงการปากซีดหน้าป่วยตอนตื่นนอนแล้วค่ะ อาจจะพามาดูวันต่อวันเลยว่าฝังสีปากมาเป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องตกใจค่ะ ไม่ได้ป่วยนะ อันนี้แค่ไม่ได้ทาลิป ก็คืออาไปฝังสีปากเทคนิค airbrush กับอาจารย์ตี้ที่ CrystalCrown มา คืออาจารย์โอป้าเวอร์ มาเราก็มาทายาชารอเลย เอาจริงตอนทำอ่ะนึกว่ามันจะเจ็บกว่านี้ นี่แค่แบบ feel เหมือนกินของเผ็ดเฉยๆอะไม่มีเลือดไม่บวมใดๆ ตอนทำเสร็จก็จะประมาณนี้ no filter เลยจ้าธรรมชาติมาก ส่วนอันนี้ก็คือวันแรกกับวันที่2ยังไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ แล้วก็มาถึงวันที่ 3 เริ่มลอกแล้วออกมาเป็นแบบแผ่นบางๆ อะไรอย่างนี้ พอวันที่ 4 ก็คือลอกหมดละได้สีชมพูแบบพีชพีชเออเอาจริงตอนนี้คือแค่ทา lip oil ที่มันมีสีนิดๆหน่อยๆ ก็คือสวยแล้วอะแบบพอปากมันเป็นสีชมพูอะนอกจากสวยแล้วมันก็ดูสุขภาพดีอะทุกคน จากตอนแรกสีปากแบบซีดบ้างเข้มบ้าง ตอนนี้คือสม่ำเสมอทั้งปากเลย รวมๆก็คือประทับใจมาก ตอนนี้แบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายปากตัวเองตลอด ใครลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลแล้วจ้าจัดเลย